กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จับมือสถานีบริการน้ำมัน สี่ รายใหญ่ พี ที โอ อาร์ บางจากและซัสโก รับซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากเกษตรกรในพื้นที่แหล่งผลิตภาคกลาง นำแจกเป็นของสมนาคุณให้กับผู้เติมน้ำมัน ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียง ดีเดย์ในช่วงวันหยุดยาว สี่ถึงหก ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าของจะหมดครับ
ใน ครั้งนี้นะครับก็เป็นการ เข้าช่วยเหลือนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ผลิตมะพร้าวนะครับโดยเฉพาะในเขตสี่จังหวัดนะครับ ราชบุรีนครปฐมนะครับสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามนะครับซึ่งการดำเนินการของทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเราดูดซับไปแล้วเนี่ยนะครับจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยประมาณ แปดแสนสามหมื่น กว่าลูกนะครับผมและ ในโปรเจกต์นี้นะครับเรามีเป้าที่จะช่วยดูดซับอีกประมาณ สี่แสนหกหมื่น ลูกนะครับและหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ก็คือความร่วมมือนะครับระหว่างทาง สถานีนะครับหรือปั๊มน้ำมันของเรานะครับทั้งสี่แห่งนะครับได้แก่ปตท.บางจากนะครับ พี ที แล้วก็ซัสโก้นะครับได้ร่วมมือในการที่จะช่วยซื้อนะครับมะพร้าวจากเกษตรกรนะครับในราคานำตลาดนะครับซึ่ง มีเป้าหมายนะครับก็คือประมาณ แปดหมื่น ลูกนะครับซึ่งและจะนำมานะครับ มอบให้แก่ผู้ที่ลูกค้าที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หกนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทางผู้ประกอบการนะครับมาช่วยนะครับลำพัง ภาครัฐก็อาจจะทำเองไม่สำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆปั๊มนะครับและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับถ้าทุกท่านติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งสี่ปั๊มเนี่ยนะครับได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับสินค้าจากเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับ
ราคาตลาดตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วที่บอกว่าซื้อนำตลาดนี่นำยังไงคะหมายถึงว่าราคาที่นำมา
วันที่เราติดต่อเข้าไปนะครับตอนนั้นราคาอยู่ประมาณสามบาทเราเข้าไปซื้อที่ห้าบาท นะครับผมแล้วก็รวมค่าบริหารจัดการต่างๆนะครับเพื่อจะเอามานะครับซึ่ง มะพร้าวที่เราจะแจกนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เราเรียกว่าควันเขียวนะครับผมก็คือสามารถเอากลับไปบ้านแล้วก็เฉาะทานได้เลยนะครับแล้วก็มีการแรป นะครับพลาสติกให้ ดูดีนะครับแล้วก็จะได้ไม่ไม่มีการเก็บอายุได้ยาวนานขึ้นนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าอาทิตย์นี้นะครับราคาก็ขยับขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีคำสั่งซื้อจากตลาดจีนนะครับซึ่งเป็นตลาดหลักนะฮะใน ช่วงที่จะเตรียมสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นปีหน้านะครับผมก็มีคำสั่งซื้อเข้ามาทำให้ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาเป็นสี่บาทอันนี้คืออยู่บนต้นนะนะครับแต่ถ้าตัดออกมาทำอะไรต่างๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นแล้วก็เชื่อว่าภายภายในสิ้นเดือนนี้นะครับราคาต้องเกินห้าบาทแน่นอนครับตามเป้าหมายของเราหนึ่งล้านสามแสนกว่าลูกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็กระจายไป ร่วมเกิน แปดแสน กว่าลูกแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยการมาทำงานร่วมกันนะครับกับทางปั๊มต่างๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะส่งผลให้ ราคามะพร้าวเองนะครับก็จะมีการปรับตัวสูง